สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชมมาทำบุญที่วัดหลวงพ่อคูณครับ
สวัสดีครับพี่ช้าง โอ้ช้างตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้อาหารช้างกันนะครับ นี่ เล่นด้วยครับ นี่ครับอันนี้ถาดเท่าไหร่ครับ ถาด50 บาทครับเดี๋ยวเราจะให้อาหารช้างกันนะครับ โอ้น้องกินเร็วมาก กินเร็วมากครับ เหมือนจะอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วครับพี่ช้าง หมดแล้วครับ
วันนี้ก็มีความสุขมากครับที่ได้ให้อาหารช้างนี่ก็คือ นักท่องเที่ยวนะครับที่ให้อาหารช้าง ดูแล้ว น่าตื่นเต้นมากครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆช้าง รู้สึกเสียวมากครับนี่เด็กๆตัวงออยู่เลยครับ <laughs> นักท่องเที่ยวนะครับให้อาหารช้างเป็นชาวต่างประเทศนะครับ อากาศก็ร้อนแต่ ก็ไม่เท่าที่ตัวเมืองสักเท่าไหร่ครับ มาอยู่ แถวๆนี้อากาศก็เย็นดีครับ <laughs> เป็นภาพที่ประทับใจมากครับ เขาบอกว่าจะมีสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ แต่ตัวผู้เขา เอาไปขังไว้แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ sabai trips จะมาพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดบ้านไร่นะครับ วัดหลวงพ่อคูณนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับ จะมี พระประธานของหลวง พ่อโตอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยไม่ใช่ครับ หลวงพ่อคูณนะครับ <laughs> นี่ครับ พระประธานของหลวงพ่อคูณ เรากำลังจะหยอดเหรียญเพื่อทำบุญกันนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้ระฆังเงินแล้วก็ระฆังทองมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียน ชื่อใส่ระฆังนะครับ แล้วก็ไปห้อยนะครับ เราก็จะเขียนชื่อตรงระฆังนะครับ เพื่อไว้จะมาห้อยไว้ตรงนี้ครับ เป็นระยะ นี่ครับ
อันนี้ของเขา
จะเขียนชื่อจริงครับ
อะไรนะสอนสุพรรณ
นี่ตรงนี้ก็เป็นชื่อผมนะครับ สอนสุพรรณนะครับ ชื่อจะยาวหน่อยครับ ชื่อเหมือนพระเอกลิเก <laughs> เขียนยากมากครับ ชื่อยาวยาว <laughs> โอเค ได้มาแล้วครับ สอนสุพรรณ นี่ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ แล้วเราก็จะมาห้อยตรงนี้ครับ นี่ครับ ห้อยตรงนี้เลย เอาไว้สูงๆดีกว่า นี่ เย้ สวยมากครับ
จากนั้นเราก็มาทำบุญ ไหว้ พระไหว้หลวงพ่อคูณกันนะครับ จะปิดทองหลังพระด้วยนะครับ วันนี้มีความสุขมากครับ ได้ทั้งทำบุญ เลี้ยงช้างแล้วก็ได้ทำบุญ ที่วัดหลวงพ่อคูณกันนะครับ รู้สึกมีความสุขมากครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าตัวเองเดินทางมา จากนครราชสีมานะครับ เดินทางมาไกลบ้างครับ เดินทางมา ตามแมป ของ Google นะครับ <laughs> บางครั้งก็หลงทางครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในของ อาราม ใหญ่ของวัด ป่าบ้านไร่นะครับ เข้าไปชมข้างในกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องใช้ต่างๆของหลวงพ่อคูณตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นมีดหมอครับ จะเป็นมีดหมอ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของหลวงพ่อคูณนะครับ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราจะเดิน วน ตรงพระอารามใหญ่ของวัดหลวงพ่อคูณ สักรอบหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในครับ บอกเลยสวยงามมากครับ นี่ครับ เหมือนจะมี รูปปั้นของเทวดาอยู่ข้างบนครับไม่รู้ว่า <laughs> คือ เทวดาตนไหนครับ <laughs> อยู่สูงมากครับ โอ้ยวันนี้รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากครับไม่เคย มาเที่ยววัดแบบนี้มาก่อนครับ ใหญ่แล้วก็สวยมากครับ โอ้มีสารวันอยู่นี้ตัวหนึ่งครับ นี่ จระเข้ใหญ่ โอ้ เขี้ยวเขาเหมือนหมูป่าเลยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระอินทร์หรือเปล่าครับไม่ทราบแน่ชัดครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูข้างล่างกันนะครับ ตื่นเต้นมากครับวันนี้ เราจะไปชั้นบาดาลของวัดหลวงพ่อคูณกันนะครับ ตื่นเต้นมากครับ ตรงนี้คือ เขาบอกว่าเป็นบริเวณใต้บาดาลนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ ใต้บาดาล ใต้บาดาลสวยแบบนี้เลยเลยครับ <laughs> โอ้มันจะมีอุโมงค์นู่นอุโมงค์นี่ด้วย ไปชมกันเลยครับ นี่เข้าอุโมงค์นี้ดีกว่า ตื่นเต้นมากครับ ลอดใต้อุโมงค์ อ๋อจะเป็น สารวันหรือเปล่าครับ นี่ ดินแดนสารวัน สวยมากครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม วังบาดาลครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของจระเข้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ จะมีจระเข้ เขาจะบอกว่าโคโคไดคิงนะครับ โดนสารวัน เด็กๆน่าจะชอบนะครับ ส่วนนี้ สวยงามมากครับ มีไฟระยิบระยับ นี่ครับ
มาถึงตรงนี้เราก็ มากราบหลวงพ่อคูณอีกรอบนะครับ ตรงนี้จะเป็น หุ่นปั้นของหลวงพ่อคูณนะครับ
โซนนี้จะเป็นแกลเลอรี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนกันนะครับ ไปขึ้นไปอยู่ตรงสุด ของ เจดีย์ ข้างบนกันเลยครับ เหนื่อยมากครับวันนี้ <laughs> ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกครับ
และตรงนี้ เราก็มาไหว้พระ อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรูปปั้นของหลวงพ่อคูณนะครับ บอกตรงๆ พื้นร้อนมากครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ยอดบนสุดของวัดหลวงพ่อคูณกันนะครับ <laughs> บอกตรงสวยมากนะครับ วันนี้รู้สึกสนุกมากครับท่านผู้ชม ได้ทำบุญอยู่วัดหลวงพ่อโตครับ ก่อนจากกันขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวกันยาผมก็จะไปลาวนะครับ ไปเที่ยวหลวงพระบางกันนะครับ บ๊ายบาย ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับ